อ่ะแล้วกรี๊ดมากค่ะ ขอบคุณ ห้าสิบ ใบเทาเลิศ ยินดีด้วยนะคะ รอบที่แล้วก็ต้องบอกว่าเข้าเลขธูปค่ะ สี่หนึ่ง ตรงๆเลยสำหรับใครที่อยากจะเฮงแบบนี้ ก็ดูคลิปให้จบเพราะหน่อยพร้อมแบ่งปันแน่นอน จะเจอกันได้ได้รับแบบคัดพิเศษแบบนี้ ต้องเจอกันในไลฟ์สดและคืนนี้พร้อมแบ่งปันเวลาสองทุ่มตรง และพิเศษไปกว่านั้นสำหรับใครที่มาร่วมสนุกกับหน่อยนะคะ ตอนนี้หน่อยขออนุญาตเอากรอบรูปของหลวงปู่ให้ดูเนี่ยมีตาประทับแบบนี้แล้วนะสอรอสีแดงนะคะ เพราะกันของปลอม เพราะตอนนี้ของปลอมออกมาแล้ว แล้วดูยากมากๆ ใครที่จะบูชาวัตถุมงคลต้องศึกษาให้ดีๆเลย ถึงจะหลักร้อยก็ตาม แล้วกรอบรูปนะ ภาพต้องคมชัดและเป็นภาพน้ำมันแบบนี้ ถ้าเป็นภาพอื่นนะ อันนี้ต้องระวัง เขาขายกันประมาณ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ถ้าต่ำกว่านั้นต้องระวังแล้ว เพราะว่ามีลูกศิษย์ของหน่อยเนี่ยนะคะ เคยไปบูชาแล้วบอกว่าได้มาร้อยสองร้อยอ่ะไม่ใช่แล้ว คุณภาพก็ไม่ใช่แล้ว ทุกคนดูให้ดีๆ หน้าวัดอยู่ที่ สี่ร้อย แต่วันนี้เฉพาะในไลฟ์สดที่คนมาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่อย ปล่อยไปเลยในราคาหลักสิบค่ะวิบางคนบอกว่าของปลอมหรือเปล่า ของจริง แต่ปกติหน่อยมีงบในการยิงแอดนะ เอาออกไปตรงนู้น เอาตรงนู้นล่ะค่ะ มาให้กับทุกคนดีกว่า ให้ทุกคนมีส่วนร่วม ร่วมสนุกนะคะ กดไลค์กดแชร์ เห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไป แล้วเข้ามารับราคาพิเศษ อยากให้ได้ อยากเป็นสะพานบุญ และพร้อมแบ่งปันเลขนะคะ ให้กับทุกคนด้วย ใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เจอกันสองทุ่มตรงจ้า